ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำ เอาหลักธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่องศีลสมาธิปัญญา หรือว่ารากแก้วของพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าไตรสิกขา อันเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าสรุปเอาไว้ เป็นสาม เส้นก็คือ ศีลสมาธิและปัญญา มา เทียบเคียงกับคำสอนของ สายยุบหนอพองหนอ ที่เขาสอนกัน โดยทั่วไปใน มหาลัยสงฆ์ก็ดีในโรงเรียนหรือว่าสำนักปฏิบัติ ส่วนใหญ่ นะที่ แตกสาขามาจาก มหาลัยสงฆ์ก็ดี เพราะนั้น จะมาสอนถึงความเข้าใจว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไปสู่การพ้นทุกข์ นั้น โดยย่อแล้วโดยความสำคัญแล้วโดยรากแก้วที่สำคัญแล้วมีอะไรบ้าง ก็คือ 1. พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีศีล นะไม่ว่าจะเป็นศีลห้า โดยปกติของ พุทธศาสนิกชนทั่วๆไปหรือศีลแปดนะของอุบาสกอุบาสิกาที่ ถือศีลแปด หรือว่าจะเป็นศีล10ศีลสามเณรหรือจะเป็นศีล227จะเป็นศีลของพระภิกษุก็ตามพระพุทธเจ้าสอนให้มีศีลเป็นเบื้องต้น ในการดำเนินชีวิตเพื่อ ที่จะเป็นบาทฐานไปสู่สมาธิและปัญญา ที่สูงขึ้น ทีนี้เรามาดูในสายของ ยุบหนอพองหนอบ้าง ในสายของยุบหนอพองหนอ ที่พระอาจารย์ได้ผ่านมาจากมหาลัยสงฆ์แห่งหนึ่งและในการอบรม ใน ส่วนต่างๆที่ทางระบบราชการเขาส่งไปอบรม ไม่ว่าจะเป็นนวกะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ ที่ พุทธมณฑล ในโครงการต่างๆก็ตาม ในสายยุบหนอพองหนอเนี่ยเขาจะไม่เน้น เรื่องศีลเขาจะไม่สอนเรื่องศีลว่าศีลนี้มีความสำคัญอย่างไรหรือว่าศีลนี้มีอะไรบ้างเป็นข้อห้ามข้อจำกัดอะไรบ้างมีโทษอะไรบ้างเมื่อปฏิบัติลงไปแล้วเมื่อผิดศีลลงไปแล้วเนี่ย เขาจะมีโทษอะไรบ้างในสายนี้เขาจะไม่เน้นเพราะนั้นมันก็ทำให้ ผิดศีลกันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าหนึ่งไม่รู้สอง คือปฏิบัติไม่ถูกสามก็คือ ไม่มีความเกรงกลัว หรือมีความที่จะ เกรงกลัวต่อการผิดศีลหรือการลงโทษต่อบาปกรรมต่างๆทีนี้ มาในข้อที่สองพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ว่า สมาธิเนี่ยจะต้องเกิดจะต้องปฏิบัติขึ้นสมาธิคืออะไร สมาธิ คือ อุบายที่จะทำใจให้สงบ นะโดยปกติแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้ เจริญอานาปานสติโดยหลัก นะที่เป็นวิหารธรรมดำรงชีวิตอยู่ก็คือการที่ตามรู้ลมหายใจเข้าตามรู้ลมหายใจออกเช่น บัดนี้เราหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราหายใจเข้ายาวบัดนี้เราหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราหายใจออกยาว เราหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราหายใจเข้าสั้น เราหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราหายใจออกสั้น และ ครูบาอาจารย์ก็มาเพิ่ม พระนามของพระพุทธเจ้าเข้าไปในองค์ภาวนาก็คือมีสติหายใจเข้าพูดมีสติหายใจออกโท เข้าก็ รู้ชัด ออกก็รู้ชัด และก็มาเพิ่มให้เกิดสมาธิที่เร็วขึ้นแล้วก็จับทันความคิดได้เร็วขึ้น มี สติมากขึ้นก็คือหายใจเข้าพูดนับหนึ่งหายใจเข้าพูดนับสอง หายใจเข้าพูดหายใจออกโท นับหนึ่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับสองหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับสาม นับไปเรื่อยๆถึง100ถ้าในกรณีที่นับผิดในเลขใดเลขหนึ่งให้เรากำหนดรู้ว่า คิดหนอคิดหนอคิดหนอสามครั้งความคิดของเรานั้นจะดับลงไปเอง เมื่อความคิดดับลงไปเราก็มีสติตามรู้ลมเข้ามีสติตามรู้ลมออกหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับสองขึ้นมาใหม่ มันจะเป็น ลักษณะตามรู้ลมและตามรู้เท่าทันความคิดไปในตัวเอง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เป็นหลัก และเมื่อเรามีสติ ตามรู้ลมมีสติอยู่กับลมหายใจเข้ามีสติอยู่กับลมหายใจออกเราจะ รู้ตัวทั่วพร้อมไปโดยปริยาย เหมือนกับ เรา ขับรถ เรามีสติ จับพวงมาลัยอยู่ เพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ว่า เราจะหมุนพวงมาลัยไปทางไหนทางซ้ายทางขวาหรือว่าจะเดินหน้าถอยหลังหรือว่าจะเบรกหรือว่าจะเหยียบคลัตช์ใดๆก็ตามถ้าเรามีสติ อยู่เราก็สามารถที่จะควบคุม รถคันนั้นให้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเดิน เรามีสติอยู่กับลมหายใจเราก็รู้ว่าเราเดินอยู่แล้วไม่ต้องไป เดินหนอย่างหนอเหยียบหนอ เพราะในความเป็นจริงแล้วมันผิดปกติธรรมชาติของมนุษย์แต่ถ้าเรามี สติ อยู่กับลมหายใจมันเป็นธรรมชาติโดยรู้ตัวโดยทั่วพร้อมของมันเราจะทำอะไรเราก็มีสติ โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ทีนี้เรามาดู สมาธิในสายของยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเนี่ยเขาสอนให้เรา ภาวนา ยุบ หนอ พองหนอโดย กำหนดที่ท้องท้องยุบก็ยุบหนอท้องพองก็พองหนอท้องยุบก็ยุบหนอท้องพองก็พองหนอซึ่งมันย้อนแย้งกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้ดูในเรื่องของแนวตั้ง ของร่างกายนะพระพุทธเจ้าให้ดู แนวตั้งของร่างกาย ดูลมตามแนวตั้งหายใจเข้าพุทนะหายใจออกโท เนี่ยดูตามแนวตั้งแต่ถ้าเป็นในสายนี้ เขาจะ ให้กำหนดรู้ที่ท้องอย่างเดียวยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอซึ่งมันเป็นการย้อนแย้งกับคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า โดยสิ้นเชิง และ ยุบหนอพองหนอนี้ไม่มีมาในพระไตรปิฎก เป็นรูปแบบมาจากพม่า ซึ่ง ไม่สามารถที่จะ นำไปสู่ การ พ้นทุกข์จากวัฏฏะสงสารได้เพราะในสายนี้ ไม่ได้ทำให้เกิดปัญญาเพราะว่า เขาไม่ได้สอนเรื่องปัญญา นะ จะสอนกี่ปีกี่ชาติก็ยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนออยู่นั่นแหละนะตั้งแต่ป.ตรีป.โทป.เอกก็ยุบหนอย่างหนอเหยียบหนอนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ นะพระนวกะนะป.ตรีป.โทนะ เอกนักธรรมโทนักธรรมตรีนักธรรมเอกเนี่ย มันจะ อยู่ที่ยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอ อยู่ตลอดเพราะฉะนั้น ตรงนี้ไม่ก่อให้เกิดปัญญา นะ นะเขาไม่ได้สอนให้เกิดปัญญาส่วนพระพุทธเจ้าสอนให้เกิดปัญญา ปัญญาคืออะไรปัญญาตัวนี้สำคัญมาก ปัญญาคือการรอบรู้ในกองสังขาร ตามความเป็นจริงโดยธรรมชาติ การรอบรู้ในกองสังขารคืออะไรสังขารก็คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อลงมาแล้วก็เหลือรูปกับนาม ย่อลงมาก็เหลือ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา ที่สามเณรและพระภิกษุที่บวชใหม่จะต้องได้รับคำสอนในเรื่องของกรรมฐานนี้ไปปฏิบัติ เพื่อให้พิจารณาให้เห็นถึงความเป็นจริงว่า มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน มันเป็นสิ่งที่สกปรกโสโครก มันเป็นรังแห่งโรคต่างๆพระพุทธเจ้าสอนไว้ตามนี้แต่ในสายนี้ยุบหนอพองหนอไม่ได้สอนให้เกิดปัญญาใดๆนะไม่ได้ให้พิจารณาขันธ์ห้าไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหางไม่ได้พิจารณา ให้เกิด ความรู้แจ้งเห็นจริงในไตรลักษณ์ในอสุภะความไม่งามในอาทีนวะความเป็นรังแห่งโรคต่างๆเพราะนั้นในสายนี้ไม่สามารถที่จะนำไปสู่ ความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงได้ ไม่สามารถที่จะนำไปสู่การตรัสรู้ธรรมแห่งอริยสัจสี่ได้ ไม่สามารถที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์แห่งวัฏฏะสงสารได้ แต่ น่าเสียใจเป็นที่สุด นะที่ ระบบราชการ กล่าวคือมหาลัยสงฆ์ ได้ นำเอารูปแบบ ที่ลอกเลียนแบบมาจากพม่า มาบรรจุใน การเรียนการสอนในมหาลัยสงฆ์และในระบบราชการ มันเป็นสิ่งที่ เลวร้ายที่สุดและเป็นสิ่งที่ ผิดพลาด ร้ายแรงที่สุดเพราะ มันไม่นำ ไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริงแห่งดวงจิตดวงปัญญาแห่งจิตวิญญาณของเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งที่ ตนเอง นะพระที่อยู่ในมหาลัยสงฆ์ทั้งหลายในประเทศไทยทั้งหลายเนี่ยก็บวชมาด้วยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจด้วยกันทั้งนั้นแต่ไม่เอารูปแบบที่ตนเองบวชมา มาศึกษาให้ละเอียดและมาสอนต่อๆกัน แต่กลับเอายุบหนอพองหนอในสายของพม่า มาเป็นรูปแบบมาบรรจุ ในการเรียนการสอนในมหาลัยและ เผยแผ่ออกไปทั่วประเทศและบังคับ ให้กับ ผู้ที่มาเรียนให้ได้เรียน ซึ่ง ถ้าใครไม่เรียน ก็ ไม่สามารถที่จะผ่านหลักสูตรต่างๆเช่น หลักสูตรป.ตรี ป.โท ป.เอกหลักสูตร การบริหารคณะสงฆ์หลักสูตรผู้ช่วยเจ้าวาดหลักสูตรเจ้าวาดหลักสูตรตำบลหลักสูตรอำเภอหลักสูตรจังหวัดหลักสูตรอุปัชฌาย์ ถ้าไม่เรียนในยุบหนอพองหนอนี้ เขาก็ไม่ให้ผ่าน นี่มันเป็นความ อัปยศอดสูมากที่สุดเลยเพราะว่า กระบวนการการสอนที่มันผิดแล้วยังไปบังคับให้คนอื่นเขาทำในสิ่งที่ผิดซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนและไม่ได้นำไปสู่การตรัสรู้ไม่ได้นำไปสู่การละกิเลสใดๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นพระนวกะบวชมาใหม่ก็ต้องไปอบรมกับเขายุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอ3 วัน 5 วัน 7 วันอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นสิ่งที่ยัดเยียดความผิด ให้กับ คนรุ่นหลังให้ปฏิบัติตาม และใครจะย้อนแย้งก็ไม่ได้ใครจะแสดงความเห็นต่างก็ไม่ได้นะการแกล้งเขานะลงโทษเขาไม่ให้เขาผ่านใน การอบรมโครงการต่างๆนี่คือ ความ เลวร้ายของกระบวนการ ที่สอนกันในรูปแบบของยุบหนอพองหนอ ดังนั้น มันจะนำไปสู่ ความล่มสลายของพระพุทธศาสนาได้เพราะว่ามัน ผิดหลักของพระพุทธเจ้าที่สอนมาและมันไม่นำคนไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงมันไม่นำผู้คนไปสู่ความเข้าใจในหลักธรรมความเป็นจริง ดังนั้น มันจึงทำให้ ศาสนา เสื่อมไป นะ เพราะโดยปกติแล้ว นะเมื่อ ท่านได้เรียนมาในเรื่องของเกสาโรมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโรมาเกสาท่านก็ต้องเอา ตรงนี้มาปฏิบัติแล้วมาสอนกันแต่ถ้าท่านไม่เชื่อ ในรูปแบบ ที่ท่านได้เรียนมาจากอุปัชฌาย์ในวันแรก ท่านก็ไม่น่าจะมาบวช เพื่อที่จะ รับ คำขอบวชหรือถ้าบวชแล้วไม่ยินดีที่จะปฏิบัติตามเกสาโรมานะขาทันตาตะโจ เพราะไม่เห็นด้วยต่อคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าท่านก็สึกไปซะ ดีกว่า มาหลอกลวงผู้คนให้หลงผิดไปตาม ที่ ท่านได้เอารูปแบบมาจากต่างประเทศหรือต่างชาติ ดังนั้นมันจึงนำไปสู่ความขัดแย้งในระบบของสังคมนำไปสู่ความล่มสลายของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะว่ามันไม่มีหลักที่ถูกต้อง มันไม่มีบรรทัดฐานที่ถูกต้อง มันไม่ได้ยึดเอาพระไตรปิฎกมาเป็นแกนในการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนะช่วยกันแก้ไขในรูปแบบที่มันผิดพลาดให้มันเกิดความถูกต้องเพื่อดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และดำรงไว้ซึ่งความสงบสุขในประเทศชาติสังคม ความดำรงไว้ซึ่งความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและที่จะตรัสรู้ตามมาก็คือมวลมนุษยชาติต่างๆ ก็ขอให้ผู้มีสติปัญญาและมีผู้มีบุญบารมีได้เกิดความเข้าใจและแก้ไขให้ถูกต้องและนำไปปฏิบัติตนให้ถูกต้องด้วยประการฉะนี้แลนิพพานปัจจโยโหตุ